สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับ เรายังคงจำเป็นระยะนี้นะครับ ป้องกันการระบาดของโควิดครับ ช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับ ถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะป้องกันได้ดีครับนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านต้องฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มที่สาม จะเป็นการป้องกันการเสียชีวิต และการเจ็บหนักจากสายพันธุ์โอมิครอนครับ ในวันนี้ครับ มาดูครับ เรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ราย จากต่างประเทศ หนึ่ง ราย และจากเรือนจำ สาม รายครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ รายนะครับ วันนี้เรามีผู้เสียชีวิต สิบเก้า คนครับ และเรายังมีอีก สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบ ราย ที่อยู่ในกระบวนการรักษาพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม Hospital Home Isolation หนึ่งหมื่น กว่าราย เป็นโรงพยาบาลทั่วไปนะครับ และโรงพยาบาลหลัก หนึ่งหมื่น กว่ารายครับ มาดูครับ ผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเก้า คนวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้เสียชีวิต สิบเก้า คนวันนี้ครับ เป็นชาย สิบเอ็ด หญิง แปด นะครับ ผู้สูงอายุครับ หกสิบ ปีขึ้นไป เสียชีวิตถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้อยกว่า หกสิบ ปีนะครับ และมีโรคเรื้อรัง เสียชีวิตเยอะหน่อยวันนี้ครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังไม่เสียชีวิตเลยนะครับ มาดูครับ ผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับ อยู่ อยู่ในจังหวัดไหนบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นกรุงเทพมหานคร สอง ราย ปริมณฑลคือนครปฐมเพียง หนึ่ง ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี หก ราย ภาคเหนือมี สาม ราย ภาคใต้มี สอง รายครับ ภาคกลางและภาคตะวันออกมี ห้า รายครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมาดูต่อครับ ผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเก้า คนวันนี้นะครับ ทั้ง สิบเก้า คนเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ แล้วก็ทั้ง สิบเก้า คนที่เสียชีวิตในวันนี้ครับ ฉีดวัคซีนไม่ครบเข็มที่ สามสิบเจ็ด คน เห็นไหมครับ เป็นจำนวนมาก ถ้าฉีดวัคซีนครบถึงเข็มที่สาม จะป้องกันการเสียชีวิตได้เป็นอย่างดีครับ ที่มาดูครับ การระบาด การระบาดทั้งประเทศไทยและในโลกนี้นะครับ เป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งพบว่าถึงแม้ว่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อจะมีจำนวนมาก แต่ผู้ที่เสียชีวิตหรือมีอาการมากลดลงเป็นอย่างมากครับ โดยดูนะครับวันนี้ครับ ทั้งโลกวันนี้นะครับ ยังมีการระบาด เพิ่มขึ้นจาก สอง สัปดาห์ที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการเสียชีวิตครับ เท่าเดิมครับนะครับ แล้วมีหลายประเทศครับ การระบาดลดลงเป็นอย่างมาก จนไม่ต้องมีการรายงานการระบาดเลยนะครับ สำหรับประเทศที่มีการระบาดมากอยู่นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นประเทศเยอรมนีครับนะครับ ซึ่งมีผู้ติดเชื้อ ติดเชื้อใหม่ แปดหมื่นเก้าพัน กว่ารายครับ อันดับที่สองคือสหรัฐอเมริกาครับนะครับลงมาเป็นอันดับสองนะครับจาก เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าเหลือ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่ารายครับส่วนไต้หวันครับเป็นอันดับที่สามนะครับลดลงมาอีกครับ จากเดิม หกหมื่นแปดพัน กว่ารายเหลือ หกหมื่นสามพัน กว่ารายครับส่วนเกาหลีเหนือที่เคยมีการระบาดมากนะครับลดลงมาเป็นอันดับที่แปดเหลือเพียง สองหมื่นหกพัน กว่ารายครับลดลงจาก สามหมื่นสองพัน กว่ารายมาเป็น สองหมื่นหกพัน กว่ารายครับ เกาหลีใต้ครับเคยมีการระบาดมากทีเดียวเป็นระดับแสนวันนี้ลดลงมาเป็นอันดับที่สิบห้าเป็นการติดของผู้ติดเชื้อรายใหม่เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย กว่ารายเท่านั้นส่วนประเทศไทยครับอยู่อันดับที่ยี่สิบห้านะครับ การระบาดการติดเชื้อรายใหม่เหลือเพียง สองพัน ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการระบาดยังคงจำกัดตัวมากอยู่ในยุโรปกระจายตัวออกไปในทวีปต่างๆครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแอฟริกาจะเห็นว่ามีหลายประเทศครับการระบาดลดลงและไม่รายงานการระบาดแล้วนะครับในเอเชียของเราก็ยังมีครับยังมีกัมพูชามีอินโดนีเซียที่การระบาดลดลงเป็นจำนวนเหลือน้อยมากครับรวมทั้งเมียนมาและลาวด้วยนะครับ รวมทั้งเวียดนามด้วยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการระบาดทั่วโลก มีการดำเนินการที่ลดการระบาดลงเป็นอย่างดีและลดการสูญเสียเป็นอย่างดีครับนะครับทีนี้มาดูนะครับมาดูต่อสำหรับประเทศไทยเราเองนะครับประเทศไทยเรานะครับการระบาดลดลงเป็นอย่างมากครับลดลงเป็นลำดับทั้งจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียผู้ที่เสียชีวิตครับถึงแม้ว่าจำนวนตัวเลขนะครับเราได้ปรับเปลี่ยนตัวเลขการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเป็นผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาลทำให้เราไม่ทราบตัวเลขที่แท้จริงของการระบาดทั้งหมดทั่วประเทศซึ่งหลายประเทศก็เป็นเช่นเดียวกับบ้านเรานะครับแต่ยังมีเรามีตัวเลขครับซึ่งสามารถจะบอกได้บ่งบ่งบอกถึงลักษณะการระบาดก็คือผู้ที่ติดเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลที่ที่เรารายงานอยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็จำนวนผู้ที่เสียชีวิตกับผู้ที่มีอาการหนักทั้งหมดนี้จะเป็นตัวเลขที่ประกอบกันบอกว่าการระบาดในขณะนี้ ลดลง ลดความรุนแรงลงนะครับเป็นอย่างมากครับนะครับที่มาดูครับในประเทศไทยเรานะครับวันนี้อยู่ในขาลงทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้ที่เสียชีวิตนะครับ รายวันของเรานะครับวันนี้ลดลงเหลือระดับแค่ หนึ่งพัน กว่ารายเท่านั้นนะครับโดยวันนี้นะครับเราลดลงจากเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยแปดสิบหกรายครับจาก สองพัน กว่ารายเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่ารายนะครับ แล้วก็ระดับจังหวัดของเรานะครับเราพบว่ากรุงเทพมหานครครับเป็นจังหวัดเดียวนะครับที่มีผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ มากกว่า หนึ่งพัน รายขึ้นไปนะครับในขณะที่จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศนะครับน้อยกว่าร้อยรายนะครับเป็นดูดูดิครับจำนวนมากเป็นสิบเท่าของจังหวัดอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับประเทศไทยเราเองนะครับการระบาดกรุงเทพมหานครมีจำนวนการระบาดเป็นจำนวนถึง หกสิบห หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราพบว่ามีมากถึง สิบหก จังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เลย เพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับ ประเทศไทยการระบาดของเราได้ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ทีนี้มาดูพอมันดีขึ้นเป็นลำดับขณะนี้แล้วนะครับ เราได้ นำจำนวนของผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ของผู้ที่ แนวโน้มครับ ผู้ที่เป็นโควิด สิบเก้า นะครับ และลงทะเบียนรับการรักษานะครับ ในระลอกนี้ครับ เรานำ เรานำผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ลงทะเบียนเข้ารับการรักษานะครับ ในระลอกนี้ครับ มาดูกันนะครับ เราจะพบว่า ห้าสิบ จังหวัด ของเรานะครับ มีผู้ติดเชื้อเฉลี่ยลดลงเป็นลำดับนะครับ และมีอีกเพียง สิบเจ็ด จังหวัดครับ ที่มีผู้ติดเชื้อที่ลดลงไปแล้ว และเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ได้เลยครับว่าขณะนี้ประชากรของเรานะครับ กำลังจะ ก้าวไปสู่การที่มีผู้ติดเชื้อในระดับต่ำสุดนะครับ แต่ยังคงมีเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่ได้เป็นระยะระยะ หรือบางพื้นที่นะครับ จากการที่ ประชากรของเราเมื่อเวลาผ่านไปภูมิต้านทานลดลง และเมื่อเมื่อไหร่ มีการระวังตัวน้อยลง เช่นการสวมหน้ากากอนามัยลดลงนะครับ หรือมีเทศกาลต่างๆ มีการเทศกาล มีการจัดงานที่มีผู้คนหนาแน่นนะครับ สามารถจะทำให้มีการระบาดเพิ่มขึ้นได้เป็น พื้นที่หรือเป็นช่วงๆครับนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เรียนให้ทราบแล้วนะครับ จากทั้งหมดภาพทั้งหมดของประเทศไทยเราในวันนี้นะครับ จำนวนการระบาดของเราลดลงเป็นลำดับจนแตะพื้นนะครับแล้วก็อยู่ในระดับที่จะต่ำสุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางจังหวัดครับ มี สิบเจ็ด จังหวัดที่ยังมีการระบาดลดลงแล้วแล้วกลับเพิ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามเหตุการณ์ที่เรียนให้ทราบแล้วว่าถ้า เวลาผ่านไปประชากรมีภูมิต้านทานลดลง สามารถระบาดเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีความเคร่งครัด ในเรื่องการป้องกัน เช่นสวมหน้ากากอนามัยลดลง ก็มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นได้รวมทั้งเมื่อมีเทศกาลหรือมีการจัดกิจกรรมที่มีคนหนาแน่นก็สามารถที่มีการระบาดเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าสายพันธุ์โอมิครอนนี้ระบาดได้อย่างง่ายดายและอาการน้อยครับนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ เมื่อถึงวันนี้แล้วนะครับ ตามการคาดการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดว่า เราจะเข้าสู่ การที่เป็นโรคประจำถิ่นคือ การระบาดก็จะหมดไปนะครับ จะเป็นช่วงที่หลังการระบาด เพราะฉะนั้นขณะนี้จะมีการปรับครับ ตั้งแต่เดือนหน้านะครับ จะมีมาตรการ จะมีการปรับ การ มาตรการต่างๆที่เคยมีมานะครับ เพื่อให้เศรษฐกิจดีขึ้นและประชาชนปลอดภัยนะครับ นะครับ การที่ปรับนี้เนี่ย ยังคงมาตรการความปลอดภัยในสถานบริการนะครับ แล้วก็ให้ความ ปลอดภัยของประชาชนทั่วๆไปนะครับโดยมีทำการมีการทำอะไรบ้างครับมีการปรับปรับพื้นที่สถานการณ์ในประเทศนะครับซึ่งให้มีมาตรการควบคุมให้เหมือนกันทั่วประเทศครับนะครับโดยทุกจังหวัดครับจะต้องเน้นมาตรการ สอง ยู และ สาม พ นะครับ ทุกจังหวัดจะมีมาตรการเหมือนกันคือมีมาตรการจัดการจัดงานที่มีคนจำนวนมากนะครับระดับคน หนึ่งพัน คนขึ้นไปมีมาตรการนะครับ ร้าน อาหารสถานบันเทิงการจำหน่ายสุรานะครับมีมาตรการที่เหมือนกันแล้วก็มีการยกเลิกการคัดกรองด้วยการวัดอุณหภูมินะครับ อันนี้พูดถึงการปรับพื้นที่นะครับมีมาตรการเหมือนกันหมดและมีมาตรการเข้มในเรื่อง สอง ยู นะครับส่วนนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวให้เข้าประเทศได้สะดวกขึ้นนะครับโดยผู้เดินทางเข้าประเทศนี้เนี่ยนะครับ จากต่างประเทศนะครับไม่ต้องใช้ Thailand Pass คือไม่ต้องมีบัตรประกันสุขภาพไม่ไม่ต้องมีการซื้อประกันสุขภาพนะครับคงเหลือแต่การสุ่มตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนหรือการตรวจเชื้อนะครับเพราะว่าผู้เดินทางเข้าประเทศนี้นำรายได้เข้าประเทศมาเป็นเกือบแสนล้านบาทนะครับแล้วก็สำหรับมาตรการสำหรับประชาชนครับการสวมหน้ากากนะครับได้กำหนดครับการสวมหน้ากากของประชาชนแบ่งออกเป็นประชาชนทั่วไปกลุ่มเปราะบางกับผู้ที่ติดเชื้อหรือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนี้เนี่ยในที่โล่งแจ้งครับ จะสวมหน้ากากต่อเมื่อไม่สามารถเว้นระยะห่างหรือมีการระบายอากาศไม่ดีนะครับส่วนในอาคารให้สวมหน้ากากครับแล้วก็สามารถถอดหน้ากากได้ในกรณีจำเป็นเช่นกินอาหารแต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับส่วนกลุ่มเปราะบางนะครับหรือฉีดวัคซีนไม่ครบควรสวมหน้ากากเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อหรือสัมผัสเสี่ยงสูงให้สวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นครับการฉีดวัคซีนครับก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับส่วนได้มีการมาตรการสำหรับการทำรายการโทรทัศน์ภาพยนตร์วิดีโอนะครับโดยกำหนดให้ ทุกคนฉีดวัคซีนได้ครบนะครับและตรวจ เอ ที เค ก่อนทำงานนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าฉากถอดหน้ากากได้แต่ต้องเว้นระยะห่างนะครับทีมงานสวมหน้ากากตลอดเวลาครับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงหรือติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับทีมงานให้ทำงานได้ตามมาตรการนะครับส่วนผู้ปฏิบัติหน้าฉากให้งดครับถ้ามีความเสี่ยงสูงหรือติด ติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรากำลังเดินเข้าไปสู่การเป็นประเทศที่เป็นโรคประจำถิ่นนะครับและเราจะพ้นการระบาดพี่น้องต้องช่วยกันต่อไปครับนะครับสำหรับวันนี้พอจะสรุปสถานการณ์ทั้งหมดได้ว่า ผู้ติดติดเชื้อรายใหม่วันนี้เพิ่มขึ้นในประเทศนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกรายทำให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงอยู่ในระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด รายครับนะครับวันนี้มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า คนนะครับการระบาดระลอกนี้เป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งจะลดความรุนแรงลงเป็นอย่างมาก โดยแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากขึ้นแต่ผู้เสียชีวิตลดลงเป็นอย่างมากครับการระบาดทั่วโลกก็มีลักษณะเช่นเดียวกันนี้โดยลดความรุนแรงลงเป็นอย่างมากครับ การระบาดของโรคยังคงมีหลายประเทศที่มีผู้ติดเชื้อระดับหมื่นราย แต่มีผู้เสียชีวิตน้อยลงมากครับ เยอรมนี สหรัฐอเมริกาและไต้หวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ในระดับที่ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับนะครับ โดยสหรัฐอเมริกาและไต้หวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ในระดับ เจ็ดหมื่น และ หกหมื่น รายนะครับ แต่มีผู้เสียชีวิตเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบแปด รายเท่านั้นตามลำดับครับ ทำให้ประเทศต่างๆมีการปรับตัวในมาตรการต่างๆของการดำเนินชีวิตและมาตรการทางเศรษฐกิจนะครับ มีการลดการจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศ ยกเว้นประเทศจีนครับ ที่ยังคงใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์ ซึ่งยังคงปิดประเทศและมีการล็อกดาวน์เมื่อมีการระบาดนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นความเหมาะสมของประเทศจีนที่ประชากรหนาแน่นเป็นจำนวนมากครับ การระบาดในวันนี้ของประเทศไทยนะครับ อยู่ในขาลง โดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงจากเดิมอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่มีตัวเลขแท้จริงของการระบาดทั้งหมดในประเทศ แต่ตัวเลขที่รายงานเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในโรงพยาบาลทั่วประเทศ และผู้เสียชีวิตได้แสดงถึงความรุนแรงที่ลดลงเป็นอย่างมาก และผู้ติดเชื้อรายใหม่ส่วนใหญ่ประชาชนสามารถดำเนินการรักษาตามระบบ และมีผู้ป่วยหนักและผู้เสียผู้ป่วยเสียชีวิตลดลงเป็นลำดับครับ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศไทยนะครับ วันนี้อยู่ในระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด รายเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ของกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า รายนะครับ ซึ่งคิดเป็นอัตราส่วน หกสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ ส่วนจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ไม่เกิน หนึ่งร้อย รายในแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนถึง สิบหก จังหวัดที่มีไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยนะครับ ถ้าพิจารณาแนวโน้มค่าเฉลี่ยของผู้ติดเชื้อ COVID-19 ที่ลงทะเบียนการรักษาในระลอกนี้นะครับ พบว่ามีมากถึง ห้าสิบ จังหวัดที่ผู้ติดเชื้อลดลงอย่างต่อเนื่อง และมี สิบเจ็ด จังหวัดที่ลดลงแล้วกลับเพิ่มขึ้นมาอีก แต่เป็นจำนวนที่ไม่สูงมากนะครับ ทำให้คาดการณ์ได้ว่าขณะนี้ถึงสถานการณ์ที่การระบาดลดลงถึงต่ำสุดนะครับ และอาจมีการระบาดเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่บ้างเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากภูมิคุ้มกันของคนของประชากรลดลงเมื่อเวลาผ่านไป รวมทั้งประชาชนเลิกสวมหน้ากากนะครับ แล้วก็อาจจะพบการระบาดที่เป็นกลุ่มก้อนเมื่อมีกิจกรรมเสี่ยงหรือหลังเทศกาลครับนะครับ เมื่อการระบาดนะครับเรียนให้ทราบแล้วมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น สบคจะมีมาตรการเพื่อเศรษฐกิจและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ โดยกำหนดให้มีการปรับพื้นที่สถานการณ์ในประเทศ แล้วก็มีมาตรการควบคุมให้เหมือนกันทั่วประเทศนะครับให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศสะดวกขึ้นนะครับ และกำหนดมาตรการสำหรับประชาชนในการสวมหน้ากากและการฉีดวัคซีนครับ การปรับพื้นที่สถานการณ์นะครับ ได้กำหนดให้เป็นพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศ และให้ทุกจังหวัดเน้นมาตรการ สอง ยู และ สาม พ สอง ยู คือ หนึ่ง แรก หนึ่ง ยู ก็คือ Universal Prevention U ที่สอง คือ Universal Vaccination นะครับ แล้วก็ สาม พ ก็คือมีเตียงพอ ยาเวชภัณฑ์และวัคซีนพอและมีหมอพอนะครับแล้วก็มีมาตรการสำหรับสถานบันเทิงและอาหารเรื่องการจำหน่ายสุรารวมทั้งการจัดกิจกรรมที่มีคนเป็นจำนวนมากนะครับให้มีมาตรฐานความปลอดภัยนะครับผู้เดินทางเข้าประเทศครับให้มีการเดินทางเข้าประเทศที่สะดวกขึ้นโดยยกเลิก Thailand Pass นะครับเพราะฉะนั้นผู้เดินทางเข้าประเทศจึงไม่จำเป็นต้องมีการประกันสุขภาพคงเหลือแต่การสุ่มตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนและการตรวจเชื้อนะครับ มาตรการสำหรับประชาชนครับ มาตรการด้านการสวมหน้ากากสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับในที่โล่งแจ้งให้สวมต่อเมื่อไม่สามารถเว้นระยะห่างได้หรือที่มีการระบายอากาศไม่ดีส่วนในอาคารครับให้สวมหน้ากากแต่ท่านสามารถถอดหน้ากากได้ในกรณีจำเป็นเช่นกินอาหารแต่ท่านต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับกลุ่มเปราะบางหรือฉีดวัคซีนไม่ครบควรสวมเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับ แต่ผู้ที่ติดเชื้อหรือมีสัมผัสเสี่ยงสูงนะครับให้สวมตลอดเวลาเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นครับการฉีดวัคซีนนะครับมีมาตรการตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยมีการฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่สามเป็นพื้นฐานครับแล้วก็ขณะนี้เรามีการแลกวัคซีน astrazeneca มาเป็น Long Acting Antibody นะครับแล้วก็จะมีกำหนดมาตรการการทำโทรทัศน์ภาพยนตร์วิดีทัศน์นะครับให้เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เรากำลังเดินไปสู่การที่จะพ้นการระบาดจาก COVID-19 แต่ยังคงมีโควิดอยู่นะครับยังคงพี่น้องยังคงต้องป้องกันตัวตามมาตรการ สอง ยู ครับนะครับอยู่แรก ป้องกันตนเองทุกพื้นที่นะครับโดยถือว่ามีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่และโยที่อยู่ที่สองฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มที่สามครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ